นะคะก็จากกราฟ หกสิบ นาทีนะคะจะเห็นได้ว่าดัชนี rebound กลับขึ้นมาในช่วงบ่ายนะคะแต่ว่ายังไม่สามารถปิดบวกนะคะแล้วก็ถ้าขึ้นต่อเนี่ยจะมีแนวต้านอีกหลายระดับที่ต้องทดสอบนะคะดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเครื่องมือ Modified Stochastic จะเริ่มวกกลับมาให้ค่าบวกพร้อมที่จะให้สัญญาณซื้อก็คิดว่าน่าจะเป็นการ rebound สั้นๆในระหว่างวันนะคะก็ยังแนะนำให้ทยอยขายตามแนวต้านนะคะแล้วก็ปรับแนวรับกับแนวต้านเล็กน้อยนะคะเป็นรับที่ หนึ่งสี่ห้าห้า กับ หนึ่งสี่สี่ห้า แล้วก็ต้านจะอยู่ที่ หนึ่งสี่หกห้า กับ หนึ่งสี่เจ็ดห้า Stock View ตัวแรกเป็น HANA นะคะ ตัว HANA นี่วกตัวกลับขึ้นมาช้าๆนะคะ แต่ว่าก็ดูดีขึ้นนะคะ ด้วยสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือที่ทยอยกันให้สัญญาณซื้อขึ้นมานะคะ แล้วก็ volume ที่เริ่มหนาแน่นนะคะ มีโอกาสที่จะทดสอบแนวต้านเดิมตามลำดับนะคะ ก็คือ สามสิบห้าบาทห้าสิบ กับ สามสิบหกบาทห้าสิบ รับ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ สามสิบสาม บาท ถัดมาเป็นสวัสด์นะคะ สวัสด์นี่ส่งสัญญาณฟื้นตัวด้วยการที่ยก high ยก low ของวันขึ้นมาตลอด สาม วันทำการที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ดูน่าจะผ่านจุดต่ำสุดของรอบการปรับฐานครั้งนี้ไปแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะ rebound กลับไปที่แนวต้านประมาณ สิบหกบาทยี่สิบ ถึง สิบหกบาทห้าสิบ รับ สิบห้าจุดสาม แล้วก็ cut cut loss ที่ สิบห้า บาท ตัวสุดท้ายเป็น พี เอ อี นะคะ พี เอ อี นี่ดีดตัวขึ้นปิดเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันเป็นครั้งแรกในรอบประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ ด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นอย่างหนาแน่น แล้วก็มีสัญญาณหนุนจากเครื่องมือหลายตัวนะคะ ก็คิดว่าน่าจะผ่านพ้นขาลงแล้วก็กลับมามีอนาคตที่ดูดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ รับที่ หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์นะคะ ต้าน หนึ่งบาทสิบ กับ หนึ่งบาทสิบหก แล้วก็ cut loss ที่ เก้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ